بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความรักความเมตตาความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ ท่านพี่น้องที่มีเกียรติทุกท่านครับ เราได้ถือศีลอดกันมาจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอน เป็นช่วงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรง อภัยโทษ ให้กับบ่าวของพระองค์ จากการลงโทษด้วยไฟนรก ปลดปล่อย ซึ่งที่จริงๆแล้ว ในช่วงของเดือนรอมฎอนนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะปลดปล่อยบ่าวของพระองค์จากการลงโทษด้วยไฟนรก สำหรับผู้ที่ถือศีลอดตลอดของเดือนรอมฎอน แต่อย่างไรก็ตาม ในเดือนรอมฎอนความเมตตาก็ได้โปรยปลายมาอย่างเราแล้ว และการให้อภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ได้รับแล้วผ่านกระบวนการถือศีลอด จนถึงช่วงสุดท้าย ของเดือนรอมฎอน สิ่งหนึ่งที่เราอยากที่จะมา มาพูดกันในเรื่องในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของ ไลลาตุลกอดร ไลลาตุลกอดร เป็นค่ำคืนหนึ่ง ที่นักวิชาการเห็นเห็นพ้องต้องกันว่าอยู่ในเดือนรอมฎอน ใครก็ตามที่ปรารถนาที่จะ ได้รับ คืนแห่งกอดัร เขาจะต้องแสวงหาในเดือนรอมฎอน ดังที่ มีรายงานหะดีษจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่า ซึ่งรายงานโดยท่านซัลมานอัลฟาริซี เป็นหะดีษที่ยาวตอนหนึ่งที่บอกว่า ชะฮรุนฟีฮิไลละตุน ค็อยรุมินอัลฟิชะฮ์ เป็นเดือนซึ่งที่มีในค่ำคืนหนึ่งเป็นค่ำคืนที่มีความประเสริฐ มากกว่า แปดสิบเดือนมากกว่าพันเดือน มากกว่าพันเดือนซึ่งมากกว่าพันเดือนนี้ หมายถึงถ้าเรามาบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ย จะมากกว่าแปดสิบสามปี มากกว่าพันเดือนไม่ใช่แค่แปดสิบสามปีมากกว่าแปดสิบสามปี อาจจะเป็นถึงร้อยปี อาจจะเป็นถึงสองร้อยปี ก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานให้กับเรา ดังนั้น ไลลาตุลกอดร เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนเดือนอื่นไม่มี แต่ว่า จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในวันที่เท่าไหร่ นี่มีความคิดเห็นที่ที่แตกต่างกันไปของนักวิชาการบางท่านก็บอกว่า ลัยละตุลกอดรนั้น จะเกิดขึ้นใน สิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ตามการรายงานของพระนางไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่า ตะฮัรเราไลละตุลกอดร ฟีอัชริอาวาคิรมินรอมฎอน พวกท่านทั้งหลายจงจงแสวงหาค่ำคืนแห่งกอดัร ในช่วงสิบคืนสุดท้ายของ ของเดือนรอมฎอน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอก แบบรวมๆว่าสิบคืนสุดท้าย ถามว่าทำไมถึงไม่บอกเจาะจง การที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราโดยรวมๆว่าสิบคืนสุดท้ายเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เรานั้นน่ะ ได้ได้ผลบุญทั้งสิบคืน ถึงแม้ว่าจะไม่ตรงกับ อัลกอดัรคืนแห่งกอดัรก็ตาม ทั้งสิบคืนนี้เราจะต้องได้ผลบุญอย่างแน่นอน การที่เราจะละหมาด การที่เราจะ ตะฮัจญุดทำการละหมาดตะฮัจญุดละหมาดตะเราะเวียห์หรือว่าทำการอิอ์ติกาฟเราจะได้ผลบุญทั้งสิ้น แต่ว่าอาจจะไม่เทียบเท่ากับ ไลละตุลกอดร ดังนั้นการที่ท่านรอซูลบอกกับเราอย่างนี้ก็เพื่อต้องการที่จะให้เราได้ทั้งไลละตุลกอดรแล้วก็คืนที่ไม่ใช่ ไลละตุลกอดรด้วยเพื่อที่จะให้ผลบุญนั้นมันเพิ่มขึ้นมาเป็นเป็นเท่าทวีคูณ แต่แล้วในที่สุดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาบอกกับพวกเราโดยการรายงานของพระนางอาอิชะห์เช่นเดียวกัน เป็นการตีกรอบตีกรอบให้ ให้ แคบลงไปอีกนิดหนึ่ง ว่า ตะฮัรเราไลละตุลกอดรฟิลฟิลวิตรมินอัชริอาวาคิร มินรอมฎอน พวกท่านทั้งหลายจงแสวงหาไลละตุลกอดรคืนแห่งอัลกอดัรนี้ ในคืนที่เป็นคืนคี่ ในสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอน แต่ก็ยังมีหะดีษเช่นเดียวกันที่บอกว่าตะฮัรเราไลละตุลกอดรฟีชัฟอิ มินอาวาคิร อัชรอาวาคิรมินรอมฎอน ก็ยังมีหะดีษที่บอกว่าให้ท่านทั้งหลายแสวงหา คืนที่เป็นคืนคู่ ของสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอน นักวิชาการมีความเห็นที่แตกต่างกันไปตกลง ไลละตุลกอดรนั้นจะอยู่ในช่วง คืนที่เป็นคืนคี่ ก็คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า หรือ เป็นคืนที่อยู่ในคืนคู่ก็คือยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดและสามสิบ เสร็จแล้วนักวิชาการก็มา มีการมูนากอชะ กัน ว่ามันน่าที่จะเป็นอะไรกันแน่ ยุมฮูรอุลามะบอกว่าเป็นคืนขี้ส่วนท่านอิบนุตัยมียะห์บอกว่าเป็นเป็นคืนคู่ ซึ่งเมื่อมีการ วิจัยมีการมูนากอชะ มีการให้เหตุผล ก็จะไปมีการให้น้ำหนักว่าอยู่ในในค่ำคืนของคืนขี้ อันเนื่องมาจากว่าถ้าไม่ว่าจะรอมฎอนในปีนั้นจะมียี่สิบเก้าวันหรือสามสิบวัน คืนที่เป็นคืนขี้ ถือว่า ได้ครบหมด แต่ถ้าหากว่าเป็นคืนเอ่อเป็นเดือนที่มีมี สามสิบวัน เฉพาะคู่เท่านั้นที่ จะครบ และขี้ก็เช่นเดียวกันครบด้วยแต่ถ้าหากว่าเป็นเดือนที่มียี่สิบเก้าวัน คืนที่เป็นขี้จะไม่ครบ ดังนั้นนักวิชาการส่วนใหญ่จึงเห็นว่า ไลลาตุลกอดรจะอยู่ในคืนคืนขี้ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในคืนคู่ไม่ว่าจะอยู่ในคืนขี้แต่ถ้าหากว่าเรามีความปรารถนาเราก็ทำมันทั้งสิบคืนสุดท้ายนี่แหละเริ่มตั้งแต่วันคืนที่ยี่สิบเอ็ดจนกระทั่งคืนที่ยี่สิบเก้าหรือคืนที่ที่สามสิบ ก็แล้วแต่ตามตามจังหวะของเดือนรอมฎอนนั้นๆ อะไรคือความประเสริฐของ ของ ไลลาตุลกอดร ความประเสริฐของไลลาตุลกอดร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราเอาไว้แล้ว ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับพวกเรา คำว่าอัลกัดร หมายถึงชะรอฟ มีเกียรติ วะริฟอะห์หรือสูงและก็สูงส่ง ก็แสดงว่ามันก็ไปเกี่ยวพันกับการกระทำของเราเราจะได้จะทำให้ไลลาตุลกอดรของเราเนี่ยเป็นคืนที่มีประโยชน์ที่สุดสูงสุดกับเราหรือไม่ขึ้นอยู่กับการที่เราจะทำให้คืนนั้นเป็นคืนที่มีเกียรติมากขนาดไหน การที่เราจะทำให้คืนนั้นเป็นคืนที่สูงส่งมากขนาดไหน โดยผ่านกระบวนการทำอิบาดะห์ ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับพวกเราตามการรายงานของท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่า มันยะกุมไลลาตุลกัดร อีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดัมมินซัมบิ ใครก็ตามที่เขาได้ทำการ ละหมาดทำอิบาดะห์ในยามค่ำคืนของไลลาตุลกัดร อีมานัน โดยมีความศรัทธามั่นว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนด วะห์ติซาบัน และ มั่นใจ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนจะตอบรับการกระทำนั้นๆถ้าเป็นอย่างนี้กุฟิรละฮูมาตะกัดดะมุมินซัมบิเขาก็จะได้รับการอภัยโทษจากสิ่งที่เขาทำผิดจากความผิดต่างๆจากโทษทันต่างๆที่เขาได้กระทำมาแล้ว นี่คือความความประเสริฐของมัน ที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้ และ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกกับพวกเราอีกเช่นเดียวกันว่าการทำอิบาดะห์ในค่ำคืนของ ไลละตุลกอดรหรือว่าคืนแห่งกอดัรนั้น มันจะมีความดีความประเสริฐมากกว่าพันเดือน ดังที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าอินนาอันซัลนาฮูฟีไลละติลกอดร วะมาอัดรากะมาไลละตุลกอดร ไลละตุลกอดรุค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ แท้ที่จริงเราได้ ประทานลงมา ในคืนแห่งกอดัร หมายถึงประทานพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ว่ามาอัดรากะมาไลละตุลกอดร และเจ้าโอมุฮัมมัดรู้หรือไม่ว่าคืนแห่งกอดัรคืออะไร เสร็จแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกถามท่านนบีแต่ว่าไม่ได้ถามในเชิงที่จะต้องการให้นบีตอบแต่ถามในรูปแบบที่ อยากจะให้นบีรู้โดยที่พระองค์ทรง ตอบว่า ไลละตุลกอดรค็อยรุนมินอัลฟิชะฮ์ไลละตุลกอดรนั้นเป็นคืนที่มีความเป็นสิริมงคลเป็นความดีมากกว่า หนึ่งพัน เดือน ซึ่ง หนึ่งพัน เดือนนั้น ก็จะเท่ากับประมาณแปดสิบสามปีกว่าๆแต่ว่าอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าพันเดือนอัลลอฮ์บอกว่ามากกว่าพันเดือน ก็แสดงว่า มากกว่าแปดสิบสามเดือน ในแง่ของของ ความประเสริฐ บรรดานักวิชาการได้ได้ อธิบายออกว่าออกมาว่าเป็นเป็นความประเสริฐนั้นแบ่งออกเป็น เป็นสามมิติ ในมิติที่หนึ่งก็คือในแง่ของการทำอิบาดะห์ นั่นก็คือ เราจะได้ในการที่เราทำอิบาดะห์ในค่ำคืน อัลกอดัรนี้เราจะได้ภาคผล มากกว่า แปดสิบสามเดือนถ้าเทียบเท่ากับ เทียบเท่ากับ การทำอิบาดะห์ในคืนอื่นๆเราทำอิบาดะห์ในคืนอื่นๆนั้นเราทำหนึ่งเราก็จะได้สิบแต่สำหรับในคืนแห่งกอดัรนี้ถ้าทำเราจะได้ภาคผลมากกว่ามากกว่าพันเดือนนี่ในแง่ของอิบาดะห์ในมิติที่หนึ่งมิติที่มิติที่สอง ก็คือในแง่ของ ความเป็นสิริมงคล อัลบารอกะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสเอาไว้ว่า ตะนัซลุลมะลาอิก กะตวัรรูฮุฟีฮาบิอิซนิร็อบบิฮิมินกุลลิอัมร และในค่ำคืนนั้นมลาอิกะห์ ทั้งหลายทั้งปวงก็จะลงมาพร้อมทั้งญิบรีลด้วยอัรรูฮ ฟีฮาในค่ำคืนนั้นบิอิซนิร็อบบิฮิ จากการอนุมัติของพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา มินกุลลิอัมร ความเป็นสิริมงคล ในทุกเรื่องทุกราวคำว่าอัมรกุลละอัมรหมายถึงความเป็นสิริมงคลความเป็นเราะห์มัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทรงประทานให้ ความเป็นสิริมงคล นั่นก็หมายถึง เราจะได้รับความเป็นสิริมงคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้กับให้กับพวกเรา ในค่ำคืนนั้น ซึ่งมันจะเป็นผลให้การดำเนินชีวิตของเรานั้น เป็นชีวิตที่มี คุณค่าเป็นชีวิตที่มีความสุข เราะห์มัต ก็คือความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับพวกเรา เราไม่หวังความเมตตาจากใคร สิ่งที่เราหวังที่สุดก็คือเราะห์มัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเมื่อใดที่พระองค์ทรงประทานเราะห์มัตให้กับเราเราก็จะมี ความปลอดภัยทั้งในโลกดุนยาและในวันอาคิเราะห์ ในมิติสุดท้ายที่นักวิชาการได้บอกเอาไว้ก็คือสลาม สลามุนฮิยะฮัตตามัตละอิลฟัจร ความสันติ ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นมีความปรารถนาและนักวิชาการได้ให้ ความหมายของคำว่าสลามเนี่ยหมายถึง ปลอดภัย ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ทางด้านร่างกายก็คือการที่เขา ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพที่แข็งแรงทางด้านจิตใจก็คือไม่ได้รับการล่อลวงจากมารร้าย เขามารร้ายจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาเข้ามา ล่อลวงเขาได้เข้ามา ก้ำกายเขาได้ นี่คือสิ่งที่เป็นเป็นสิริมงคลของ ของอัลกอดัร และเราจะ เราจะขออะไร นอกเหนือจากที่เราได้ นอกเหนือจากที่เรา ได้ทำอิบาดะห์ ได้ทำการละหมาด ได้ทำการ อิอติกาฟ สิ่งที่เรา สิ่งที่เราจะได้ จาก ไลลาตุลกอดร เราจะขอกันในไลลาตุลกอดรว่า อัลลอฮุมะ อินนะกะอะฟูน ตุฮิบบุลอาฟวะ ฟะฟุอันนี นี่คือสิ่งที่เราจะขอซึ่งเป็นไปตาม ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราจากการรายงานของพระนางอาอิชะห์ว่า ถ้าหากว่าท่านรอซูลถ้าหากว่าฉันเห็นว่าฉันได้ฉันเนี่ย ได้ได้อยู่ในค่ำคืนของกอดัตแล้วเนี่ย ฉันจะขออะไร ท่านรอซูลก็บอกว่าอัลลอฮุมมะเธอจงกล่าวอย่างนี้อัลลอฮุมมะข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าอินนะกะ แท้ที่จริงพระองค์นั้น อาฟูวุน ชอบที่จะอภัย เป็นผู้ที่อภัยอยู่ตลอดเวลา ตุฮิบบุลอัฟและพระองค์ก็เป็นผู้ที่ชอบรักที่จะให้อภัยฟะฟุอันนี ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้กับฉันด้วยเถิด นี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราดังนั้นเราก็สามารถที่จะขอได้ เมื่อเริ่มเข้าสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนในแต่ละคืนเราก็กล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอัฟวะวะฟะฟุอันนาเอาฟะฟุอันนี เราอาจจะเพิ่มเติมขอให้กับตัวของเราขอให้กับครอบครัวเราฟะฟุอันนา ไออะฮลีนา ครอบครัวของพวกเรา หรือขอให้พ่อแม่ขอให้ญาติผู้ใหญ่ทั้งที่ตายไปแล้วทั้งที่ ยังมีชีวิตอยู่ ฟะฟุอันนาวะอันวาลิดัยนาวะอันญะมีอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต เราก็สามารถที่จะ ที่จะขอได้ ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นดุอามาซูดเป็นดุอาที่ถ่ายทอดมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะขอได้เพียงแค่นี้อย่างอื่นขอไม่ได้ เปล่า เราอยากจะขออะไรก็ได้ในค่ำคืนแห่งกอดัตนี้ ถ้าอยู่ในกรอบที่บทบัญญัติได้กำหนดเอาไว้ไม่เกินออกไปจากสิ่งที่ศาสนากำหนดเราสามารถที่จะได้รับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานให้กับให้กับเราทั้งสิ้น มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำมามาบอกกับพวกท่านทั้งหลายครับว่า เอ่อ นักวิชาการ ก็คือท่านอิหม่ามกอซาลีได้ถ่ายทอดเอามาไว้ในหนังสือ อิอานะตุตตอลิบีน ซึ่งเป็นหนังสือของของ ท่าน อิหม่ามนะวะวี เกี่ยวกับเรื่อง วัน ของหรือค่ำคืนแห่งกอดัตเนี่ย จากการที่เป็นประสบการณ์ที่ถูกถ่ายทอดกันเรื่อยมานะครับ ได้กล่าวเอาไว้ในในหนังสืออิอานะตุตตอลิบินบอกว่าถ้าหากว่าเราเข้าบวชกันวันอาทิตย์หรือวันพุธ ไลละตุลกอดรจะตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าค่ำคืนที่ยี่สิบเก้า และถ้าหากว่าเราเข้าบวชกันวันจันทร์ ไลละตุลกอดรก็จะอยู่ในค่ำคืนที่ยี่สิบเอ็ด ถ้าหากว่าเราเข้าบวชกันในวัน อังคารหรือวันศุกร์ ค่ำคืนแห่งกอดัรก็จะตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ำคืนที่ยี่สิบเจ็ด ถ้าพฤหัสก็จะตรงกับค่ำคืนที่ยี่สิบห้า และถ้าหากว่าเข้าบวชวันเสาร์ และค่ำคืนแห่งกอดัรก็จะตรงกับวันที่ยี่สิบสาม นี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวบทที่ชัดเจนแน่นอนจะต้องยึดปฏิบัติอย่างนั้น แต่เป็นเพียงการที่เป็นประสบการณ์ที่นักวิชาการ ที่ถือได้ว่าเป็นอัลลามะห์เป็นเกจิอาจารย์ เป็น ปรมาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิได้ สังเกตแล้วก็ถ่ายทอดสืบทอดกันมา ซึ่ง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นค่ำคืนที่ยี่สิบเอ็ด ค่ำคืนที่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า หรือยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ เราสามารถที่จะได้รับ ความเป็นสิริมงคลของค่ำคืนแห่งกอดัรได้ทั้งสิ้น เพราะสิบคืน ไม่ยากสำหรับพวกเรา ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราเป็นผู้ที่ได้ได้รับ ค่ำคืนแห่งกอดัรเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเรา อัลลอฮุมมะอามีนอัลลอฮุมมะอามีนอัลลอฮุมมะอามีนวะกัดกุนตุมากุนตุอินกานะมินัสซะวาบฟะมินอินดิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินกานะมินัลขะตะฟะมินนีวะมินัชชัยฏอนฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์